รู้หรือไม่ 3% ของเด็กและวัยรุ่นอายุ 3-17 ปี เป็นโรคซึมเศร้า หนึ่งในนั้นอาจเป็นลูกหลานที่รักของคุณ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถถอดรหัสทางความคิด อารมณ์ และความรู้สึกของทุกคนที่คุณรักได้ นวัตกรรมล่าสุดยอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี OmnifitBrain วิเคราะห์พร้อมบำบัดได้ในเครื่องเดียว วิเคราะห์สภาวะจิตใจแบบเรียลไทม์ผ่านคลื่นสมองและชีพจร ด้วยเทคโนโลยี EEG วัดระดับความเครียด การทำงานของสมอง วิเคราะห์ความเสี่ยงการเป็นโรคซึมเศร้า พร้อมบำบัดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง Neurofeedback และ Binaural Beat เป็นการบำบัดด้วยคลื่นเสียงรูปแบบใหม่ พร้อมสนุกไปกับเกมเสริมทักษะและฝึกสมาธิ ที่มีงานวิจัยรองรับว่า ช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองได้ ช่วยลดความเครียด มีสมาธิเพิ่มขึ้นทันทีหลังใช้งาน OmnifitBrain ใช้งานง่ายผ่านแอปพลิเคชัน The Focus ทุกที่ทุกเวลา ดูแลสุขภาพสมองและจิตใจ ป้องกันโรคร้าย ทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ก่อนสายเกินไป
당신의 마음을 해독하고 잠재력을 발휘하세요.
OmnifitBrain Decode your mind, unleash your potential.